ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่ 16 ตุลา หนักหนาสาหัสกรรมเก่า ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค หนักหนาสาหัสกรรมเก่าเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นับศัตรูของท่านกำลังจะโดนลงโทษ แต่ตัวท่านก็จะโดนไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นกรรมเราแก้ไม่ได้แต่เราหนีมันได้ คือต่อไปนี้ไปเราจะไม่สร้าง ความ ชั่วร้าย สิ่งอัปมงคลสิ่งจังไรเราจะไม่เอา สิ่งพวกนี้เราไม่เอา นะผมเราจะอยู่ในศีลธรรม ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปด นะผมอยู่ในศีลธรรม หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงพยายามเลี่ยงให้ได้นะผมวันไหนเลี่ยงไม่ได้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง10เหรียญแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาแปลว่าอะไรครับดวงนี้ดวงดีนะครับ ไม่ใช่ดวงไม่ดีนะครับ เกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพชรบายท่านจะได้ วางแบบแผนประเพณี ได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา Justice ทำตามแบบแผนประเพณี The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิด เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จ The Death บังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาแห่งเหรียญ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแปลว่าดวงนี้จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและมีเกณฑ์ชะตาการเปลี่ยนแปลง ศัตรูจะหนักหนาสาหัสแต่ว่าท่านโดนกระทบไปด้วยกับกรรมเก่า การเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จสำคัญในโชคชะตาเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องเก็บเงินเก็บทองครับ เก็บให้มากๆเอาให้เยอะๆระบบ Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล รื่นเริงสุขสันต์หรรษาฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา พระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสีย สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงนี้เทวดานำพามาให้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระวังคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกรรมหนัก หนักหนาสาหัสกรรมเก่าเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะผมท่านก็วิ่งหนีให้ทันแล้วกัน นะครับอย่ารอช้าครับ วิ่งไปให้เร็ว นะบางคนวิ่งช้าก็แพ้หน่อย นะวิ่งให้เร็วก็คือทำเดี๋ยวนี้ปฏิบัติเดี๋ยวนี้ นะผมไม่ได้วัดกันที่เงิน นะเงินตายไปก็เอาไว้ไม่ได้ นะครับรวยเศรษฐีระดับโลกนะครับยี่ห้อผลไม้ยังตายเลย นะครับผมไม่ได้ใช้เงิน นะครับผมและทีนี้ท่านจะทำไง นะครับผมท่านก็ต้องนะครับผมรีบสร้างบุญกุศลวาสนาหนีไปให้ไกลก็คือนะครับผมไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ ตัวท่านเองนี่แหละครับ นะครับตั้งจิตดำรงตนให้มั่นนะครับผมทำจิตให้สบายให้มีความสุขไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ดวงชะตาเปิดทันทีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกรกฎจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่าน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคุณ เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังส่งผลให้คุณต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายด้านในชีวิต ทั้งในแง่บวกและแง่ท้าทาย มาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ตัวเอง เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องแสดงความสามารถและพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ พลังงานในด้านอาชีพการงานของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับความกดดันและความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และทักษะในการแก้ปัญหา หากคุณเป็นพนักงานประจำคาดว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาที่ต้องการความเอาใจใส่เป็นพิเศษ อาจจะเป็นงานที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่าย หรือเป็นงานที่ต้องนำเสนอต่อผู้บริหารระดับสูง ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ที่บริษัทให้ความสำคัญ หรืออาจได้รับโอกาสไปนำเสนองานในที่ประชุมใหญ่ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณมีความสามารถ และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่คุณต้องเผชิญคือ การจัดการกับความคาดหวังของผู้อื่น โดยเฉพาะจากเจ้านายหรือลูกค้า คุณอาจจะรู้สึกว่าถูกเร่งรัดให้ทำงานเสร็จภายในเวลาที่จำกัด หรือมีคนวิพากษ์วิจารณ์งานของคุณอย่างละเอียด สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรักษาความสงบและมีสติ อย่าปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำการตัดสินใจ ให้มองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากกว่าจะเป็นอุปสรรค สำหรับชาวกรกฎที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการขยายธุรกิจ การลงทุนในอุปกรณ์ใหม่ หรือการจ้างพนักงานเพิ่ม แนวโน้มโดยรวมเป็นไปในทางที่ดี แต่คุณต้องใช้ความรอบคอบในการวิเคราะห์ข้อมูล และไม่ควรตัดสินใจด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ให้หาคนที่ไว้วางใจมาช่วยให้คำปรึกษา หรือตรวจสอบแผนธุรกิจของคุณอีกครั้ง มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ หรือได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ แต่ก่อนที่จะตกลงอะไร ให้ศึกษารายละเอียดอย่างถี่ถ้วน อ่านสัญญาทุกบรรทัด และถามคำถามให้ชัดเจน อย่าเพิ่งรีบเซ็นสัญญาหรือตกลงทำข้อตอบแทนใด ๆ ที่คุณยังไม่เข้าใจดีพอ ด้านการเงิน ช่วงเวลาของความระมัดระวัง ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในภาวะที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ รายได้โดยรวมอาจจะคงที่หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากผลงานที่ทำมาในเดือนที่ผ่านมา แต่ค่าใช้จ่ายมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นกว่าปกติ อาจจะเป็นเพราะมีเหตุการณ์พิเศษหรือความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้คุณต้องใช้เงินมากกว่าที่คาดไว้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะต้องซ่อมบ้านหรือรถยนต์กระทันหัน หรืออาจมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่ไม่ได้วางแผนไว้ บางคนอาจจะถูกชวนไปงานสังสรรค์ หรืองานแต่งงานหลายงาน ซึ่งแต่ละงานก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่น้อย หรืออาจมีคนมาขอยืมเงิน ซึ่งคุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าสามารถให้ได้จริงหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การวางแผนการเงินให้ดี จดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกอย่าง ตั้งงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดหมู่ และพยายามยึดติดกับแผนที่วางไว้ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะการซื้อของที่ราคาแพงด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ถามตัวเองก่อนทุกครั้งว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริงหรือแค่อยากได้สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเสี่ยงมากเกินไป ถ้าคุณมีเงินออมอยู่แล้วคิดจะลงทุน ให้เลือกช่องทางที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง อย่าหลงเชื่อคำชวนเชื่อที่สัญญาผลตอบแทนสูงลิ่วในระยะสั้น เพราะมักจะมีความเสี่ยงแอบแฝงอยู่ การกระจายความเสี่ยงยังคงเป็นหลักการที่ดีที่สุดเสมอ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวร้ายเสมอไป ถ้าคุณเป็นคนขยันหาความรู้และติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการเงินอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจจะพบโอกาสในการเพิ่มรายได้เสริม เช่น การรับงานฟรีแลนซ์ การขายของออนไลน์ หรือการใช้ทักษะพิเศษที่คุณมีมาสร้างรายได้เพิ่ม บางคนอาจจะได้รับโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นจากงานที่ทำไว้ สิ่งสำคัญคือให้เก็บเงินสำรองไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่ต้องใช้เงินก้อนโตในช่วงปลายเดือน การมีเงินสำรองที่เพียงพอจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงและไม่เครียดเกินไป ด้านความรัก บทพิสูจน์แห่งความจริงใจ ด้านความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เต็มไปด้วยความเข้มข้นและอารมณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว ก็ต่างต้องเผชิญกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ สำหรับคนโสด เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องที่ง่าย คุณอาจจะได้พบกับคนที่น่าสนใจหลายคน บางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น และอยากจะเข้าไปรู้จักกันมากขึ้น แต่ปัญหาคือคุณอาจจะไม่แน่ใจว่าคนเหล่านั้นมีความจริงใจกับคนมากน้อยแค่ไหน อาจจะมีคนมาจีบหรือแสดงความสนใจกับคุณอย่างชัดเจน บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมานาน แต่เพิ่งจะเริ่มมองในแง่โรแมนติก หรืออาจจะเป็นคนที่เพิ่งพบกันใหม่ผ่านเพื่อนหรือในงานสังคม คำแนะนำคือให้คุณใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเข้าสู่ความสัมพันธ์จริงจังในทันที ให้สังเกตพฤติกรรมและการกระทำของอีกฝ่ายมากกว่าคำพูดหวานๆ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาชวนคุณออกเดทบ่อยๆ แล้วดูเหมือนจะสนใจคุณจริงๆ ให้สังเกตว่าเขาให้เวลากับคุณแค่ไหน มีความสม่ำเสมอในการติดต่อหรือเปล่า พูดจาสุภาพและให้เกียรติคุณหรือเปล่า พร้อมที่จะแนะนำคุณให้รู้จักกับเพื่อนและครอบครัวของเขาหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้จะบอกคุณได้ว่า เขามีความจริงใจแค่ไหน บางคนอาจจะรู้สึกสับสนระหว่างคนสองคนหรือมากกว่านั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ให้พิจารณาอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่า ใครเหมาะกับคุณมากกว่ากัน ใครมีค่าทัศนะและเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกับคุณ และใครทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด อีกสถานการณ์หนึ่งที่อาจเกิดขึ้นคือ คนบางคนอาจจะยังไม่ลืมแฟนเก่า หรือยังติดค้างอยู่กับอดีตบางอย่าง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่แฟนเก่าจะกลับมาติดต่อ หรือคุณจะได้ข่าวคราวเกี่ยวกับเขาหรือเธอ สิ่งสำคัญคือคุณต้องถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วคุณยังรู้สึกอะไรกับคนนั้นอยู่ไหม แล้วการกลับไปหาเขาเธอจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณจริงหรือ บางทีสิ่งที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นแค่ความทรงจำที่ดีๆ ไม่ใช่ตัวคนจริง ๆสำหรับคนมีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ คู่รักที่มีรากฐานที่มั่นคง จะยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหาแฝงอยู่ ปัญหาเหล่านั้นอาจจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน คุณอาจจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดกับคู่ของคุณ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมานาน เช่น นิสัยที่ทำให้รำคาญกัน การไม่ให้เวลากันเพียงพอหรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่อย่างการตัดสินใจเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่นการแต่งงาน การมีลูกหรือการย้ายบ้าน สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือการสื่อสาร คุณต้องพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ต้องนุ่มนวลและเคารพความรู้สึกของกันและกัน อย่าปล่อยให้ปัญหาสะสมจนเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อรู้สึกไม่สบายใจเรื่องอะไร ให้หาเวลาคุยกันให้ชัดเจน แต่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม ไม่ใช่ตอนที่ทั้งคู่เหนื่อยหรืออารมณ์เสีย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ให้เวลากับคุณเท่าที่ควร อย่าเก็บไว้ในใจจนระเบิด แต่ให้หาเวลาที่เหมาะสมพูดคุยกัน เริ่มจากการบอกความรู้สึกของตัวเองก่อน เช่น เดี๋ยวนี้ฉันรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันเท่าไหร่ ฉันอยากให้เราหาเวลาทำอะไรด้วยกันบ้าง มากกว่าจะกล่าวหาว่าทำไมคุณไม่เคยมีเวลาให้ฉันเลย บางคู่อาจจะได้ข่าวดีในเดือนนี้ เช่นการที่ฝ่ายหนึ่งได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับทุนการศึกษา หรือมีความคืบหน้าในเรื่องที่วางแผนร่วมกัน ให้ใช้โอกาสนี้เฉลิมฉลองและชื่นชมกัน นี่คือเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน อีกประเด็นหนึ่งที่อาจเกิดขึ้นคือ เรื่องของบุคคลที่ 3 อาจจะมีคนมาสนใจคู่ของคุณ หรือคุณอาจจะพบว่าตัวเองดึงดูดใจคนอื่น สิ่งสำคัญคือคุณต้องตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและซื่อสัตย์กับคู่คุณ ถ้ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือสงสัย ให้คุณกันเปิดเผย ความไว้วางใจเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ โดยสรุปแล้วเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาส ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ความสำเร็จจะมาถึงคุณได้ถ้าคุณใช้สติปัญญา ความอดทน และความจริงใจในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ จงเชื่อในตัวเอง แต่ก็อย่าลืมที่จะฟังคำแนะนำจากคุณรอบข้างที่ห่วงใยคุณ และที่สำคัญที่สุด คือดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองให้ดี เพราะสุขภาพที่ดีจะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คุณก้าวผ่านความท้าทายทั้งหมดได้อย่างราบรื่น
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่าน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคุณ เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังส่งผลให้ชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติ ทั้งในด้านบวกและด้านที่ท้าทาย มาดูกันว่าดวงดาวได้เตรียมอะไรไว้ให้คุณบ้าง ภาพรวมของเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงดูดให้คุณก้าวออกจากกรอบเดิมๆที่คุณคุ้นเคย อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะค่อนข้างผันผวนในช่วงครึ่งแรกของเดือน แต่จะค่อยๆสงบและชัดเจนมากขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือน นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนชีวิตของตัวเอง ว่าสิ่งใดที่ยังคงมีค่า และสิ่งใดที่ควรปล่อยวาง ด้านการงาน ความท้าทายที่นำมาซึ่งโอกาส ในด้านการงานเดือนนี้ ชาวราศีกรกฎจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ค่อนข้างหนักหน่วง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีงานมากมาย พรั่งพรูเข้ามาพร้อมกัน หรือมีโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องการความรับผิดชอบสูง ผู้บังคับบัญชาของคุณอาจจะมอบหมายงานที่สำคัญให้คุณรับผิดชอบ ซึ่งแม้จะเป็นเกียรติ แต่ก็มาพร้อมกับแรงประกบใจไม่น้อย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในสำนักงาน คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้นำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง หรือต้องจัดการกับลูกค้ารายใหญ่ที่มีความต้องการสูง บางคนอาจจะถูกเสนอให้ย้ายแผนก หรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง แต่ตำแหน่งใหม่นั้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้อาจจะมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือได้รับข้อเสนอจากพันธมิตรทางการค้าที่น่าสนใจ แต่คุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบร้อน ใช้เวลาในการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียอย่างละเอียด ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีในการแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ คุณจะมีความคิดที่แจ่มใส และมองเห็นทางออกที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อน การสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่นขึ้น และคุณจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากทีมงาน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะในการเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือขอการสนับสนุนสำหรับโครงการที่คุณสนใจ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องการสื่อสารในช่วงปลายเดือน อาจจะมีความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา ดังนั้นต้องพูดให้ชัดเจน และตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนส่งงานหรือตัดสินใจสำคัญใด ๆ การส่งอีเมลหรือข้อความควรอ่านทบทวนอีกครั้งก่อนกดส่ง เพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ไม่จำเป็น โดยรวมแล้ว การงานในเดือนนี้มีทั้งความท้าทายและโอกาส หากคุณจัดการได้ดี คุณจะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้น และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างมากขึ้น ด้านการเงิน ความระมัดระวังคือกุญแจสำคัญ ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องการความระมัดระวังเป็นพิเศษ รายได้ของคุณอาจจะไม่ค่อยคงที่นัก อาจจะมีรายได้เข้ามาเป็นก้อนใหญ่ในบางสัปดาห์ แต่ก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดตามมาในสัปดาห์ถัดไป สถานการณ์ทางการเงินจะค่อนข้างผันผวน จึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นก้อนโตในช่วงต้นเดือนทำให้รู้สึกว่ามีเงินเหลือเฟือ และอยากได้ของที่อยากได้มานาน แต่แล้วในช่วงกลางเดือนรถยนต์อาจจะเสีย หรือมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินทางครอบครัวที่ต้องจ่าย จึงทำให้เงินที่คิดว่าเหลือกลับหายไปอย่างรวดเร็ว สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัว การจัดการกระแสเงินสดจะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง อาจจะมีลูกค้าบางรายชำระเงินช้า หรือมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจที่สูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้ คุณต้องมีแผนสำรอง และไม่ควรใช้เงินในบัญชีธุรกิจไปกับเรื่องส่วนตัว ช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสในการหารายได้เสริม อาจจะมีงานพาร์ทไทม์หรือโครงการระยะสั้นที่เสนอตัวเข้ามา หรือคุณอาจจะขายของที่ไม่ใช้แล้ว ได้เงินมาพอสมควร นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างรายได้เพิ่มเติมเพื่อเสริมเบาะความมั่นคงทางการเงิน ในช่วงปลายเดือน ระวังเรื่องการถูกชักจูงให้ซื้อของ หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่จำเป็น อาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักมาชวนลงทุนในโครงการที่ฟังดูดีมาก แต่ความเสี่ยงสูง หรือคุณอาจจะเห็นโฆษณาหรือโปรโมชั่นที่ดูน่าสนใจมาก แต่จริงๆ แล้วไม่คุ้มค่า ให้คุณใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องเงิน คำแนะนำสำคัญคือ จัดทำงบประมาณรายเดือนอย่างละเอียด แยกเงินออมไว้ก่อนเป็นอันดับแรก และระมัดระวังการใช้บัตรเครดิต หรือการก่อหนี้ใหม่ๆ ถ้าคุณสามารถควบคุมการเงินได้ดีในเดือนนี้ คุณจะผ่านพ้นช่วงที่ท้าทายนี้ไปได้อย่างปลอดภัย ด้านความรัก บททดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในแง่ของความรัก คุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน อาจจะมีคนที่คุณไม่ได้คิดว่าจะสนใจคุณ มาแสดงความสนใจอย่างชัดเจน หรือคุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ในงานสังสรรค์ งานเลี้ยง หรือในกิจกรรมกลุ่ม ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะไปงานเลี้ยงของเพื่อน และได้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อนที่มีความน่าสนใจ การสนทนาระหว่างคุณสองคนจะลงตัว และมีเคมีที่ดี หรือคุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่เคยทำงานร่วมกันมานาน ในมุมมองใหม่ และพบว่าตัวเองเริ่มมีความรู้สึกพิเศษ อย่างไรก็ตาม ดวงเตือนว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะเปิดใจหรือตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป ให้เวลาตัวเองในการทำความรู้จักคนคนนั้นอย่างถ่องแท้ก่อน บางครั้งความรู้สึกที่รุนแรงในตอนแรก อาจจะลดลงเมื่อคุณได้รู้จักกันลึกซึ้งขึ้น สิ่งที่สำคัญคือ ต้องมั่นใจว่าอีกฝ่ายมีเจตนาจริง และมีค่านิยมที่สอดคล้องกับคุณ สำหรับคนโสดที่กำลังสนใจใครบางคนอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการเข้าไปใกล้ชิดมากขึ้น ลองชวนออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน หรือหาโอกาสในการสนทนาในเรื่องส่วนตัวมากขึ้น คุณจะพบว่าอีกฝ่ายเปิดใจรับคุณมากกว่าที่คิด ช่วงปลายเดือนอาจจะมีบางสิ่งที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์หรือไม่ อาจจะเป็นการที่อีกฝ่ายแสดงความจริงจังออกมา หรือสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณต้องชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง ให้ฟังเสียงจากหัวใจของคุณเอง อย่าปล่อยให้ความคิดเห็นของคนเองมาครอบงำการตัดสินใจ สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีกรกฎที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือน อาจจะมีความเครียดจากเรื่องงานหรือเรื่องภายนอกทำให้คุณและคู่ของคุณมีเวลาให้กันน้อยลง หรือมีอารมณ์เครียดที่ส่งผลต่อกัน อาจจะมีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเพราะเรื่องไม่สำคัญ หรือรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจคุณเท่าที่ควร ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีงานยุ่งมากจนไม่มีเวลาคุยกับคู่สักที แล้วคู่ของคุณก็รู้สึกว่าถูกละเลย หรืออีกฝ่ายอาจจะมีความเครียดจากงาน และระบายออกมาในทางที่ไม่ถูกต้องทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจ สิ่งที่สำคัญคือต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา และมีความเห็นอกเห็นใจกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีในการซ่อมแซมความสัมพันธ์ ลองหาเวลาไปทำกิจกรรมด้วยกันที่ทั้งคุณและคู่รู้สึกผ่อนคลาย อาจจะเป็นการไปเที่ยววันหยุด ไปทานอาหารที่ร้านโปรด หรือแค่แซงคุยกันอย่างจริงจัง ถึงสิ่งที่อยู่ในใจ การแสดงความรักและความห่วงใยด้วยวิธีเล็ก ๆ น้อยๆจะมีความหมายมากในช่วงนี้ สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ เช่น หมั้น แต่งงานหรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง คุณและคู่จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่า ต่างคนต่างต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน หรือไม่ อย่างไรก็ตาม หากความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเรื้อรังที่ยังแก้ไม่ได้ เดือนนี้อาจจะเป็นจุดที่คุณต้องตัดสินใจอย่างจริงจัง ว่าจะทำอย่างไรต่อไป บางครั้งการยอมรับว่าความสัมพันธ์ไม่เหมาะสม และเลือกที่จะจบมัน ก็เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญและถูกต้องสำหรับทั้งสองฝ่าย คำแนะนำสำคัญตามเดือนนี้ เดือนนี้คือช่วงเวลาของการเรียนรู้และเติบโตสำหรับชาวราศีกรกฎ อย่ากลัวความท้าทายที่เข้ามา เพราะมันคือโอกาสที่ทำให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น จงระมัดระวังในการตัดสินใจที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ ให้เวลากับตัวเองในการพิจารณาอย่างรอบคอบ การดูแลสุขภาพจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กัน หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสงบ และมีความสุข และอย่าลืมที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณรู้สึกว่า แบกรับภาระหนักเกินไป เพื่อนและคนที่รักพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เพียงแต่คุณเปิดใจและขอความช่วยเหลือ สุดท้ายนี้ เชื่อมั่นในตัวเองและในเส้นทางที่คุณเดิน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีบทเรียนและนำพาคุณไปสู่จุดหมายที่ดีกว่า ขอให้คุณมีความแข็งแกร่ง มีปัญญา และมีความสุขตลอดเดือนนี้นะครับ